มารู้จักซาลิเย เบเลดีเยสปอร์ สังกัดใหม่ของเพียวที่ตุรกี สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ อัจฉราพรคงยศหรือว่าน้องเพียว หัวเสาทีมชาติไทยจะได้ย้ายไปร่วมเล่นให้กับ ซาลิเย เบเลดีเยสปอร์ ทีมจากลีกประเทศตุรกี แม้ว่าอาจจะไม่ใช่ทีมใหญ่ของลีกแดนไก่งวง แต่ก็ยังเป็นทีมในลีกสูงสุดของประเทศ และผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ยังสามารถประคองตัวให้อยู่รอดในลีก รวมถึงยังได้เล่นต่อในซีซั่นหน้า ทั้งนี้อัจฉราพรยังกลายเป็นนักตบไทยคนแรกในรอบ สี่ ฤดูกาลที่ได้ย้ายไปเล่นในลีกของยุโรป ต่อจากนุสราต้อมคำมือเซตทีมชาติไทยที่ได้ลงเล่นให้กับเฟเนบาเช่ทีมแกร่งของตุรกีเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สิบแปด ซาลิเย่มีชื่อเต็มๆว่าซาลิเย่เบเลดีเยซีสปอร์ตคลับ ซึ่งเป็นทีมกีฬาของเทศบาลซาลิเย่ตั้งอยู่เมืองอิสตันบูล ซาลิเย่ตามประวัติก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นับเป็นทีมกีฬาที่เก่าแก่อีกหนึ่งทีม ทว่าในชนิดกีฬาวอลเลย์บอล พวกเธอเข้าร่วมแข่งขันลีกอาชีพของตุรกีตั้งแต่ฤดูกาล สองพันเก้า สองพันสิบ กับการแข่งขันลีกภูมิภาค ซึ่งการเข้าร่วมแข่งขันในปีแรก ซาลิเย่คว้าแชมป์ของลีกภูมิภาค หรือลีกระดับดิวิชั่น สี่ ของประเทศตุรกีในฤดูกาล สองพันเก้า สิบ และได้เลื่อนชั้นสู่ลีกระดับ สาม ในซีซั่น สองพันสิบ และ สิบเอ็ด และซาลิเย่ยังทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องด้วยการเป็นแชมป์ของลีก สาม ในฤดูกาลนั้น ก่อนจะก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์ของลีกดิวิชั่น สอง ของฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สิบสอง และได้เลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดของประเทศเมื่อเตอร์กิชวอลเลย์บอลลีกในฤดูกาล สองพันสิบสอง สิบสาม ฤดูกาลแรกของการขึ้นสู่ลีกสูงสุด ซาลิเย่นำทีมโดยโกคานเอ็ดมัน หัวหน้าผู้ฝึกสอนที่ย้ายเข้ามาทำทีมในช่วงครึ่งทางของเลกที่สอง พร้อมด้วยชานซู เชติน หัวเสาดาวรุ่ง ซึ่งปัจจุบันอยู่กับเฟเนบาเช่ เอสกีดีลิก มือเซตตัวเก่ง เคยคว้าแชมป์ลีกตุรกีร่วมกับนุสราต้อมคำ ในทีมเฟเนบาเช่ ฤดูกาล สองพันสิบหก สิบเจ็ด ปัจจุบันเลิกเล่นไปแล้ว ส่วนผู้เล่นต่างชาติในซีซั่นนั้นมีไยมาออติส อดีตผู้เล่นทีมชาติคิวบา แอสลีเอนเกิลจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งผลงานของซาลิเย่ทำได้อย่างดีกับการได้ขึ้นมาเล่นบนลีกสูงสุดซีซั่นแรก ด้วยการทำผลงานชนะ เก้า แพ้ สิบสาม จบในการแข่งขันอันดับที่ แปด จากทั้งหมด สิบสอง ทีม และยังได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบเพลย์ออฟลุ้นแชมป์ก่อนจะพ่ายให้กับวากิฟแบงค์ไป ศูนย์ต่อสอง เกม ในรอบก่อนรองชนะเลิศ ซึ่งสุดท้ายวากิฟก็เข้าไปคว้าแชมป์ในฤดูกาลนั้น ปีต่อมาซาลิเย่มีผลงานไม่ค่อยดีมากนักในการแข่งขันลีกสูงสุดฤดูกาล สองพันสิบสาม สิบสี่ เมื่อพวกเธอจบซีซั่นด้วยอันดับที่ สิบ จาก สิบสอง ทีม ต้องหล่นไปเล่นรอบเพลย์ออฟหนีตกชั้น แต่ทว่าผลงานในช่วงท้ายยังดีซาลิเย่ จบอันดับ เก้า รอดตกชั้นแบบหวุดหวิด ซีซั่น สองพันสิบสี่ สิบห้า ในปีการแข่งขันเปลี่ยนแปลงมากขึ้น โดยเฉพาะการเสริมตัวต่างชาติซึ่งมีทั้ง ทิยาน่า มาเลเซวิช หัวเสาจากเซอร์เบีย อานา เปาล่า เฟเฮราจากบราซิล รวมถึงตัวผู้เล่นดาวรุ่งที่เข้ามาอย่างเบซ่า อาริซี บอลเลว และฮานเด บาลาดิน หัวเสาทีมชาติตุรกีในปัจจุบัน ผลงานในฤดูกาลนั้นซาลิเย่ได้อันดับที่ เจ็ด ในฤดูกาลปกติ แต่สุดท้ายพวกเธอจบในอันดับที่ แปด ของฤดูกาลในการแข่งขันในรอบจัดอันดับที่ ห้าถึงแปด มาถึงฤดูกาลถัดมาเตอร์กิชวอลเลย์บอลในลีก สองพันสิบห้า และ สิบหก พวกเธอจบซีซั่นปกติในอันดับที่ เจ็ด และยังได้อันดับ เจ็ด ในการแข่งขันรอบจัดอันดับเช่นเดียวกัน หลังจากที่ได้โลดแล่นบนลีกสูงสุดมา สี่ ฤดูกาล ซาลิเย่ก็มีอันต้องหล่นชั้นไปในปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด ด้วยการจบอันดับที่ สิบสอง ในฤดูกาลปกติ และยังทำผลงานไม่ดีขึ้นในรอบเพลย์ออฟ หลังบ๊วยอันดับที่ สิบสอง จนต้องหล่นชั้นในซีซั่นดังกล่าว ซึ่งการหล่นชั้นของซาลิเย่พวกเธอใช้เวลาพอสมควรในการลงเล่นลีกรองของตุรกี รวมแล้วทั้งหมด สาม ฤดูกาลนับตั้งแต่ซีซั่น สองพันสิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด สิบเก้า และ สิบเก้า ยี่สิบ ก่อนที่จะได้กลับสู่ลีกสูงสุดอีกครั้ง อีกทั้งในซีซั่น สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ซาลิเย่แพ้ไปเพียงแค่ สอง เกมจากการแข่งขันรอบฤดูกาลปกติของลีกรอง และยังมีผลงานที่ดีในการแข่งขันรอบที่สอง อีกทั้งสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด ทำให้การแข่งขันของตุรกีต้องยุติลง แต่ฉะนั้นซาลิเย่ยังได้สิทธิ์เลื่อนชั้นกลับขึ้นสู่ลีกสูงสุด เนื่องจากสหพันธ์วอลเลย์บอลตุรกีได้เพิ่มจำนวนทีมของการแข่งขันเตอร์กิชวอลเลย์บอลลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด จาก สิบสอง ทีมเพิ่มมาเป็น สิบหก ทีม ซาลิเย่จึงได้กลับสู่ลีกสูงสุดอีกครั้ง ฤดูกาลที่แล้วซาลิเย่ภายใต้การนำของโกคานรามัน โชกเชน กุนซือชาวตุรกีวัย สี่สิบเจ็ด ปีที่เข้ามาทำทีมแทนที่ของเอ็ดมันตั้งแต่ซีซั่น สองพันสิบเก้า ยี่สิบ และเป็นผู้พาทีมกลับสู่ลีกสูงสุดอีกครั้ง แม้จะไม่มีผู้เล่นที่โด่งดังมากทั้งตัวผู้เล่น โลคอลของตุรกี หรือผู้เล่นต่างชาติ แต่ซาลิเย่จบการแข่งขันในอันดับที่ สิบสอง จากทั้งหมด สิบหก ทีม โดยผลงานชนะ สิบเอ็ด แพ้ สิบเก้า มี สามสิบสี่ คะแนน รอดตกชั้นอย่างสบายๆ ซึ่งในซีซั่นหน้า สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นอกจากซาลิเย่จะคว้าตัวน้องเพียว อัจฉราพรคงยศไปร่วมทีมแล้ว พวกเธอยังยืนยันการเสริมทัพทั้ง เมเว ทามนิว มือเซตมากประสบการณ์ในวัย สามสิบเอ็ด ปี กุนเช กุสเตคิน ตัวรับอิสระในวัย สิบแปด ปี ดีกรียุวชนทีมชาติตุรกีที่ย้ายมาจากเฟเนบาเช่ ลิลาเชนกุล มือเซต ดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีที่ยืมจากเฟเนบาเช่เช่นกัน และยังมีผู้เล่นต่างชาติที่เข้ามาใหม่อีกอย่าง นายาคิสเตเดน บีหลังชาวอเมริกันวัย ยี่สิบห้า ปีที่เพิ่งจะคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันกับเดสเนอร์ เอสซี ในฤดูกาลล่าสุด และนี่ก็คือประวัติและผลงานบางส่วนของซาลิเย่ เบเดดีเยสปอร์ ทีมใหม่ของอัจฉราพรคงยศที่ประเทศตุรกี ซึ่งการที่ไม่ได้เป็นทีมใหญ่ของลีก อาจจะทำให้ดาวตบชาวไทย ได้รับโอกาสในการลงเล่นอย่างเต็มที่ รวมถึงความกดดันในเกมการแข่งขันที่อาจจะต้องแบกรับคงไม่ได้มากเหมือนกับการเป็นทีมใหญ่ ซึ่งนี่คืออีกเส้นทางหนึ่งที่เพียวจะได้ต้องฝ่าฟันในฤดูกาลหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ช่างยอดนำมาฝากทุกคนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นั้นนะครับรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ